สวัสดีครับก็ผมแบงค์กับ caster แคสเกม Last Day on Earth Survival ผมนะเกมนี้เป็นเกมแนวเอาตัวรอดจากฝูงซอมบี้ที่น่าสนใจ ผมก็เลยจะลองดูผมนะเกมนี้เป็นเกมมือถือเช่นกัน แต่ผมก็ยังงงอยู่ว่ามันเล่นยังไง เพราะเปิดมามันมันเป็นอย่างนี้ผมนะ คือไม่มีวิธีเล่นไม่มีอะไรบอกเลยเปิดมามันอยู่ในป่ายืนอยู่ตรงนี้ คือผมไม่ได้พูดเล่นนะ มันไม่สอนอะไรเลยเว้ย ผมก็งงอ่ะแล้วให้กูทำอะไรวะ ก็งงเลยผมนะ ยังดีที่สุดว่าจะกด auto ได้อะกด auto มันก็จะทำทุกอย่างของมันเอง มั้งใช่ไหมเฮ้ยอะไรแดงๆอ่ะเฮ้ยซอมบี้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไปบวกเลยเนี่ยกด auto มันจะไปตีซอมบี้แบบ auto มึงไหววะมึงเป็นมือเปล่าด้วยเอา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 ผมก็งงว่าแล้วมันเล่นยังไงเนี่ยผมกด auto ไว้รู้สึกมันจะเก็บทุกอย่างที่ขวางหน้าใช่ไหมจะตายเหรอเนี่ยเอาตบซอมบี้มือเปล่าจะตายเอาเนี่ยเฮ้ยทำอะไรวะเนี่ยเออมันก็จะเก็บของไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรออันนี้ป่ะอ๋อนี่สร้างบ้านดิตายห่าแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งสร้างบ้านอย่าเพิ่งสร้างบ้านดิเอากด cancel อย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว close เออ close craft ของก่อนเออ craft พวกอาวุธไปสู้พวกนี้ไหมเออเนี่ยหอก craft ได้อยู่ต้อง learn ก่อนนะอ๋อต้อง learn ใหม่อ๋อต้องมี skill point ด้วยในการที่จะเรียนรู้ในการสร้างของใหม่แล้วพอเรียนรู้แล้วก็สร้างมาอ่าได้มาแล้วทีได้แล้วทำไงในกระเป๋าป่ะเออนั่นแหละแล้วก็ใส่เข้าไป equip แน่ได้หอกใช้แล้วโอเคลุยต่อคือแล้วกด auto แล้วเก็บของไปเลยเงี้ยเหรอจะว่าไปพวกสัตว์นี่เก็บยังไงเดี๋ยวล่าสัตว์ก็ต้องอ๋อเอาไม้ไปจิ้มลองตีอยู่ดิอืมสองเออสองโจมตีเออปั๊บปั๊บตีตีโอ้เกือบตายจะตายอยู่แล้วเนี่ยหายเนี่ยกินพวกนี้ได้ป่ะพวกนี้ใช้กินได้ไหมยูทเออเพิ่มเลือดได้อยู่ตบพอมีหอกแล้วอะไรก็ง่ายขึ้นนะแต่ก็ตายได้เหมือนกันเออตบตบมึงจะตายแล้วเนี่ยเฮ้ยโอ้ย <laughs> จะตายอยู่แล้วอุ้ยผสมของได้ไหมทำของเพิ่ม เอช พี ดีๆอ่ะจะตายจะตายจะตายอู้ว้าวอัพแล้วอ๋อเลือดเต็มโหค่อยชั่วหน่อยงั้นก่อนอื่นเราต้องสร้างบ้านแน่เลยผมว่าไอ้สีเขียวไอ้เส้นสีเขียวนี่คืออะไรอ่ะคือไปไม่ได้อะหรือไงเขาก็ไปได้นี่อ๋อโอเคเขาบอกว่าขอแนะนำให้สร้างบ้านก่อนที่จะออกจากสถานที่นี้เพราะว่าข้างนอกมันโหดมากใช่ไหมได้งั้นยังไม่ไปแล้วกันเออตัดไปอ๋อต้องมี hatchet ก่อนทำไงล่ะ hatchet เนี่ยโอเคนี่มี point สาม hatchet นี่คือขวานเออทำมานี่จะไปตัดไม้ทำบ้านใช่ไหมเออนี่มีกระเป๋าอืมแล้วก็มีเครื่องทำงานอันนี้น่าจะไว้ใช้สร้างอุปกรณ์แน่เลยอันนี้อะไรอะ shower ฮะห้องน้ำก็มีอ่ะ ทำให้คุณสะอาดแล้วเราจะอาบน้ำทำไมเราจะไปต้องอาบน้ำด้วย <laughs> แต่ละอันนี้น่าสนใจมากเลยนะอันนี้เอาไว้เตรียมอาหารอืม เอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ สามารถที่จะปลูกผักได้ว้า อะไรก่อนดีวะแต่เดี๋ยวเราต้องสร้างบ้านเป็นตัวเป็นตนก่อนแล้วกันเอางี้แล้วกันมา ตัวยังไม่ได้ไม่มีพื้นก็ต้องเอาพื้นก่อน ไม้หนึ่งอันเอาวางพื้นวางพื้นพื้นพื้น เดี๋ยวสิ ตรง นี้ หมดแล้วอะไรวะโอ้โห ไม่ได้สร้างบ้านได้เนี่ยสร้างได้เพียงเท่านี้ เวรกรรมออโต้ ถ้าเกิดทุกท่านมีคำแนะนำอะไรก็บอกผมได้นะผมยังไม่แน่ใจผมจะเริ่มจากตรงไหนเนี่ย เออถ้าเกิดตัดไม้เป็นต้นๆนี่เออ อี เอ็กซ์ พี ดีนะและได้เทียสามอันโอเคจุดที่เราวางบ้านไว้มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ไม่ขึ้นในแมปด้วยชิบหายอ๋อนี่เจอเจอ ตรงนี้ใช่ไหมโอเคงั้นก็เอา นี่ว่ะแคมป์ไฟเออฮะเออไว้เตรียมเนื้อมา ครับโช เอามาหนึ่งอันจากนั้นก็กดกระเป๋าแล้วก็วางบิว บิวที่ไหน อ่าด้านนอกแล้วกันด้านนอก ทำอาหารอยู่ด้านนอกอ่ะปั๊บบิว เรียบร้อยไหมเรียบร้อยเหรอง่ายดีจัง มา อันนี้ก็ต้องใส่โอ้ต้องมีนี่หว่าต้องมีรู้ว่าทำไงบ้าง เราไม่รู้เลยอ๋อนี่ไงมันมีบ่ออยู่สามอันได้นี้เอออันเนี้ยสามอัน เตรียม meal prepare meal เออได้นี้ แล้วก็ทำไงอะ fuel อ๋อต้องมีตัวไฟ ทำไงอะไม้ได้ป่ะเออ โอเค ผมต้องค่อยเรียนรู้ไปผมนะอันนี้ก็จะทำซุปมะเขือเทศอ่าสวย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  โอเคงั้นก็ปล่อยให้ทำไปก่อนอ้าวเฮ้ยมาไงเนี่ยตกใจหมดเวนอยากโดนหอกหัวหอกหักหอกหักหอกหักเรียบร้อยสร้างกำแพงได้ไหม กำแพงเงี้ย ทางนู้นทางนู้นเออ กำแพงก็จะกั้นได้หน้ากั้นกั้นหน้ากั้นเออบ้านเริ่มออกมาเป็นรูปเป็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วน่า มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวศพนี้มีอะไรป่ะ หยิบมา มีของด้วยเหรอ drop อะไรมาวะ คืออะไรเชือกอ๋อโอเค เดี๋ยวไปวาง สวนแครอทที่ตรงนี้ก่อน ปั๊บวาง ค่อนข้างกว้างเลยเนี่ย วางนี้ โอเค สวย งั้นก็ยังไงต่อดี ดีสิบคือต้องทำอะไรต้องเอาเมล็ดไปทำเป็นแครอทเอาไป โอเค ทุกอย่างดูราบรื่น เยี่ยมมาเยี่ยมเยี่ยม นี่ได้ยังเอาน้ำมาหน่อยดิเออมาสักอันหนึ่งอ่า เดี๋ยวอย่าเพิ่งกินจะเอามาเก็บใส่นี่เออนั่นแหละ ดูก่อนว่าเราหิวยังเออเราเริ่มมีหิวแล้วกินอันนี้ไปปั๊บแม่เพิ่มน้ำเพิ่มอาหารแต่ว่าน้อยมากเออผมจะอดตายเนี่ย หาล่ากวางหาล่าเนื้อมาดีกว่าอย่างนี้ดิเฮ้ยเราก่อน จะหนีไปไหน ชิดแมวนี่ไหวชิบเป่ง เอออะ เดี๋ยวสิยังไม่ได้ออกเลย ชิบหายแล้วเฮ้ยล้อเล่นกลับเข้ามาก่อน ไม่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 กลับเข้าที่เดิมกลับเข้าที่เดิม อยู่บ้านอยู่เลยใจเย็นอย่าเพิ่งออกไปที่ที่อื่นยังไม่มีหาอะไรเลยแล้วบ้านเราอยู่ตรงไหนวะเนี่ย หูยของเพียบเลยเชดมีโชว์มีชุดมีอะไรด้วย เอาจริงดิ ไหนใส่ครับรออะไร อีคลิปเสื้อมีเสื้อใส่แล้วมีดมีดมันน่าจะมันมีบอร์ด damage ป่ะเออ damage สิบเจ็ดนี่ damage เท่าไหร่โอ้โหมีโตแรงกว่าวะจัดมา เอาเว้ยเริ่มอัปเกรด ถึงแม้ว่ากางเกงไม่มี แต่ก็พอได้หานี่มันวิ่งจังเลยอีเวนนี่ว่าจะเอาเนื้อจากกวางกูจะอดตายเอาเนี่ยเดี๋ยวเนื้อจะหมดแล้วเนี่ย ไปเอาอาหารมาเพิ่มดีกว่า แครอทมีอะไรไหมแครอทมียัง โหแครอทปลูกโคตรนานเป็นชั่วโมง ไอ้เวน มันก็สมจริงอยู่หรอกแต่มันปลูกนานไปไหม ได้แล้วซุปออกมา หมดแล้วเหรอโหย จะหิวตายเนี่ยกินซุปแครอทอืมไอ้ซุปมะเขือเทศมันไม่อิ่มมันต้องล่ากวางเฮ้ยกวางถ้าเกิดผมก้มแล้วค่อยๆเข้าไปหากวางกวางมันจะไม่หนีบอกวะ แม่งเอ้ยจะอดตายเอา กูหิวกูรู้ แต่จะเอาอะไรให้อ่ะอ่ะเอากินซุปมะเขือเทศไปแล้วกัน มันหมดอ่ะโอ้ยอาหารมันไม่มีอ่ะต้องไปออกไปล่ากวางอะไรอย่างเงี้ย เอาไหมเราออกออกจากบ้านไปล่ากวางก่อนไม่งั้นเดี๋ยวอดตายไปต้องออกแล้ว การเดินไปหรือการวิ่งไปก็ต้องใช้พลังด้วยวะโอ้โหถ้าเกิดจะเดินไปก็ต้องใช้เวลารอตั้งสามสิบนาทีแต่เกิดจะวิ่งไปก็ต้องลดเลือดเอาโอ้โหพลังงานพลังงานบ้านของเล็ก วิ่งไปไป วิ่งไปบ้านเล็ก ตอกตอกตอก ไม่รู้ว่าผมตอนนี้ผมเดินหาอาหารอย่างเดียวอะ ไม่รู้ว่าไปของบ้านใครหรืออะไรหรอกไม่รู้เรื่องเลย แม่มเลย มาบ้านของเล็ก ไม่รู้บ้านของใครหรอกเห็นชื่อว่าเล็กอยู่ อาจจะมีอาหารให้ตูก็ได้ อืม โหสร้างได้ดีเลยเนี่ย ในนี้มีอาหารอะไรปะวะแอบดูมีแต่ไม้เอามา แต่ของน่าจะเป็นบ้านคนอื่นเขานะ บ้านเขาเล่นด้วยกันป่ะ แอบหา อืม แอบจิกแอบจิกอาหารเขาดีกว่าเออโอ้แครอทแครอท ต้องทิ้งอย่างอื่นทางนึงว่ะทิ้งนี่ก่อนเออ แล้วก็เก็บมา ได้แล้ว หิวโว้ยกูรู้แล้วกินเข้าไปแครอทอ่ะเออแครอทเพิ่มเยอะอยู่ เออโอ้โหหายอดตายแล้วโอเค ไหนๆก็มาบ้านชาวบ้านแล้วเรามา ก็รู้สึกว่าเจ้าของบ้านนี่เขาจะไม่อยู่นะ งั้นเราก็แอบตอดของหลายๆอย่างของเขาดีกว่าดูนี่มีอะไรบ้างมีเนื้อด้วยอู้หู มีของน่าสนใจเพียบเลยผม เออทิ้งเชือก เจ้าไปบ้านเขามีหลังคาใช่ไหมเราไม่มีวะหรือว่ามันต้องสร้างให้คลุมให้หมดก่อน อาจจะใช่เอาแล้วผมนะเปิดมาไม่ทันไรกูมาโดของชาวบ้านไม่ได้ผมนะงั้นเดี๋ยวผมจะอดตายก่อน มันช่วยได้จริงโทษทีไว้เดี๋ยวเดี๋ยวกลับแล้วเดี๋ยวกลับแล้ว ก่อนกลับเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีอะไรที่จะโดได้อีก <laughs> จะโดไว้หมดเลย <laughs> เลวจริงใช่ไหมอันนี้คือบ้านของผู้เล่นด้วยกันใช่ไหมเฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ ตกใจหมดสู้แม่งสู้แม่งสู้แม่งอย่าไปกลัวอืมเอาเหรอฮะ เอาเหรอฮะเอาดีมาเอาดีมาคิดว่ากูกลัวว่างั้นฮะ กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว <laughs> ฟักดิชิดกลับบ้านแล้วกูเสียวจะแอบเข้าไปตีมัน มันไม่รู้ตัวใช่ไหมเออเข้าไปที่ โดนแล้วมึงโดนจนได้เรียบร้อยโหต้องให้ก้มตีนี่เองโอเคผมเข้าใจแล้วอ๋อต้องทำกระเป๋าก่อนผมจำได้แล้วแป๊บหนึ่งนะ มันมีให้คราฟกระเป๋าอยู่อะ จำเป็นและการคราฟกระเป๋า กระเป๋านี่ไงกระเป๋าทำอ่ะต้องใช้เชือกโหเชือกเพิ่งทิ้งเมื่อกี้ชิบหายแล้วเชือกเอามาจากไหนอะ เวเนยเพิ่งจะทิ้งเชือกไว้ที่บ้านนู้น บ้านของคนที่เราเอาโดมาไม่รู้มันจะสำคัญขนาดนี้ไง เชือกเอยอะไรเอยโอ้ยไปทิ้งไว้ตรงนั้นหมดเลย หืม มีของหล่นเหรอ จริงดิ ไปเอาได้ไหม วิ่งไปเอาเลย มีของหล่นลงมามีอีเวนต์ด้วยผมนะมีของตกลงมารีบไปเอาไหมไปดิรออะไรอะ มีเวลาให้หนึ่งชั่วโมง นี่ผมวิ่งนะใช้เวลากี่วิไม่เป็นไรไม่เป็นไร เครื่องหมายตกใจคืออะไรอะมีคนกำลังตบกันอยู่งี้ เอาไม่รู้ว่าวิ่งมาแล้ว มอน Enter เรามาคนแรกป่ะมันน่าจะต้องแยกกันด้วยใช่ไหมเนี่ย ที่นี่มีอะไรไหม เฮ้ยโอ้โหซอมบี้ ชิบหายไม่เอาเตรียมของมาเจอไม้แล้วเดี๋ยวเก็บไม้ก่อน ทำอะไรตบมันด้วย pickaxe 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 pick อูพังไม่เป็นไรต่อยต่อยต่อยอย่าไปกลัวต่อยต่อยซอมบี้อืมเรียบร้อย แม่เอ้ย มันบอกว่ามีของหล่นลงมาที่พื้นที่นี้นั่นป่ะนั่นป่ะ เออนี่ไง search เฮ้ยอู้ มันแลดูโหดมาก what the fuck พวกหานี่โผล่มาจากไหนอู้ อ้ายเจ้า เพชร มันโผล่มาเยอะจังวะเฮ้ยเดี๋ยวดิ ตายห่าตายห่าตายห่าเดียว อะไรแม่งฟักเอ้ยไปไกลๆดูแม่งตามติดตูดซอมบี้พวกมึงมันวิ่งสี่คูณร้อยเหรอวะมันมันตามไม่หยุดด้วยนะ เฮ้ยปกติต้องมันต้องหนีไปได้บ้างเลยบ้างนี่มันตามไม่หยุดเลยวะ ไอเวนมีหมามาอีกโอ้โหมากันทั้งแมปแบบนี้กูเฮ้ยพอก่อนไหมสักคนพอก่อนสักคนมึงจะเยอะกันไป จะตายแล้วโว้ยเดี๋ยวโว้ยปล่อยกูไปเถอะดูดูมันตามติดตูเลยเฮ้ยจะตายออกแล้วออกแล้วอูจะตายอูเล็กสองเอชพีอะไรของมันวะไม่ได้หาเลยเลย แม่ง กูกลับก็ได้ มึงต้องโหดขนาดนั้นเลยเหรอวะ เป็ดเอ้ยวิ่งได้ปะ วิ่งไม่ได้พลังงานไม่พอแล้วน้อย ต้องเดินกลับแล้วกว่าจะเดินกลับก็ครึ่งชั่วโมงแล้วระหว่างที่อย่างนี้นี่คือผมทำอะไรวะ นั่งรอไง นั่งรอไงชิบหายงั้นก็เอาไว้ก่อนผมนะจบแล้วสำหรับการลองเกม Last Day on Earth Survival ครับผมนะเกมนี้ก็เป็นเกมที่น่าสนใจดีนะถ้าเกิดรู้วิธีเล่นรู้วิธีการคราฟของรู้ขั้นตอนการทำก็น่าจะสนุกขึ้นนะถ้าใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจผมสร้างสรรค์ผลงานให้ผมนะถ้าใครอยากดู part ต่อไปก็กดไลค์เยอะผมนะผมไม่แน่ใจผมจะเล่นต่อป่ะนะ เพราะผมไม่รู้เรื่องเลยนะถ้าจะเล่นต่อคงต้องไปศึกษาหาวิธีเล่นกันสักหน่อยไม่ใช่เปิดมานี่ก็จะตายแล้วเนี่ยจะตายไม่ตายแหละอะไรของมันก็ไม่รู้ <laughs> โอเคครับผมสำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเพื่อนฝูง